สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโอกาสเดินทางมาที่วัดดอนสีนนท์อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เดี๋ยวเราจะไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระประธานที่อยู่ในโบสถ์นะคะงดงามจริงๆเลยค่ะ
ครับสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดดอนสีนนท์นะครับอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้ผมอาจารย์นัทก็เป็นผู้บรรยายเช่นเคยครับอาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ โบสถ์หลังเก่าหรือเรียกว่าวิหารปัจจุบันนี้นะครับเดิมทีเป็นโบสถ์แต่ปัจจุบันนี้เป็นวิหารไปแล้วนะครับ เราก็จะพยายามนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ เกี่ยวกับเรื่องการเผยแผ่วัดช่วยพระศาสนาของเรานี้ ให้ยืนยาวและสืบต่อไปนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ถ้ามีโอกาสนะครับก็เดินทางมาที่จังหวัดฉะเชิงเทราก็เลยกันมาที่วัดดอนสีนนท์นะครับ อดีตก็ชื่อวัดดอนศรีนัน ดอนศรีนวลนะครับแต่มาปัจจุบันนี้ใช้เป็นดอนศรีนนท์ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกันเพราะว่าองค์หลวงพ่อโสธรนี้ก็ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณ หน้าโบสถ์ด้านทิศตะวันออกของโบสถ์นะครับหรือว่าวิหารแห่งนี้ ปัจจุบันนี้ก็ทางวัดก็มีโบสถ์หรือว่าอุโบสถหลังใหม่ใหญ่มากเลยนะครับ แล้วปัจจุบันนี้หลังนี้ก็ต้องเรียกว่าวิหารแล้วนะครับเดิมทีก็เรียกว่าโบสถ์เช่นเดียวกัน ก็แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมานะครับแวะเวียนเพียนเข้ามากราบไหว้ขอพรกับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวิหารนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมเข้าไปนะครับ วันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาน้อมสักการะนะครับขอพรกับ พระเกจิอาจารย์ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือพระเกจิอาจารย์อดีตเจ้าอาวาสของวัดดอนสีนนท์นี้นะครับก็มีอยู่ด้วยกัน2องค์ด้วยกันนะครับแล้วก็เยี่ยมชมกันอยู่ในวิหารนี้ เราจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันสักประมาณ10กว่านาทีเศษๆนะครับยังไงก็ช่วยติดตามให้จบคลิปนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่จะออกมาให้ดูกันนะครับแล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดดอนสีนนท์นะครับมากราบสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธองค์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับมาขอพรกับหลวงพ่อพุทธโสธร มาขอพรกับพระเกจิอาจารย์ที่ ประดิษฐานอยู่ในวิหารแห่งนี้นะครับ เพราะว่าในช่วงนี้นะครับก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางเข้ามากันเป็นประจำนะครับเพราะว่า วิหารนี้อยู่ติดกับถนนรถวิ่งนะครับก็สะดวกสบายเลยจอดรถหน้าวิหารนะครับแล้วก็ ลงมา เพราะว่าเดิมทีที่ผ่านมาก็ปี2ปีแล้วนะครับเราก็มานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ ให้กับพี่น้องสาธุชนได้รู้จักวัดดอนสีนนท์ว่ามีอะไรดีบ้างนะครับก็ ปัจจุบันนี้ก็คือมีแรงศรัทธามาแล้วนะครับวิหารนี้ก็ทำไว้สวยงามเรียบร้อยสะอาดเรียบร้อยจริงๆลองมาดูกันดูเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาในวิหารนี้ก็จะพบกับหลวงพ่อพุทธโสธรที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านหน้าก่อนนะครับ เราก็น้อมสักการะบูชาขอพรกับ องค์หลวงพ่อพุทธโสธรเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ก็เข้ามาในวิหารนะครับ จุดธูปจุดเทียนบูชามีทองให้ปิดนะครับทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์ทำบุญถวายสังฆทานนะครับ เพราะว่าหลักๆสำคัญก็คือการทำบุญถวายสังฆทานนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมที่ในวิหารแล้วนะครับ ก็มีพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ก็มีอายุมาเกือบ100 กว่าปีนะครับ วัดดอนศรีนนท์นี้ก็มีอายุมาเกือบ100 กว่าปีเช่นเดียวกันนะครับมิฉะนั้น ก็ขอเชิญชวนนะครับ ท่านสาธุชนคนใจบุญ หรือว่าพี่น้องสาธุชนที่อยู่ในพุทธศาสนานี้นะครับ ที่นับถือศาสนาพุทธเป็นหลัก มีโอกาสก็มานะครับ วัดดอนศรีนนท์มาทำบุญไหว้พระมาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดนะครับ เพราะว่า ในวัดนี้มีดีมากมายลองมาดูกันเองนะครับ แล้วก็มีพระเกจิอาจารย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ บางคนก็จะมา เสี่ยงโชคเสี่ยงทายมาล้วงเขาเรียกว่าล้วงไหเลี้ยงล้วงลูกปิงปองนะครับ บางคนก็มาเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย ล้วงไหล้วงลูกปิงปอง ก็มีโชคมีลาภกันไปนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่า เป็นบุญของท่านนะครับ อย่างน้อยๆก็คือการเข้าวัดเราก็ต้องทำบุญกันนะครับ เช่นทำบุญถวายสังฆทานทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์หรือจะทำบุญเกี่ยวกับ ซื้อกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์หลังคาวิหาร หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่ว่าอยู่ในวัดที่ว่ามีการชำรุดสึกหรอก็มีการปฏิสังขรณ์ต่อไปนะครับ เพราะว่าในยุคนี้ในปัจจุบันนี้วัดวารามแต่ละที่แต่ละที่ก็ส่วนใหญ่จะพัฒนาขึ้นมาให้มีความเจริญรุ่งเรืองดีขึ้นนะครับ เพราะว่าอดีตสมัยก่อนวัดแต่ละวัดเนี่ย จะเป็นกุฏิพระก็ดีศาลาการประเรียนก็ดีโรงครัวก็ดีโรงทานอะไรก็ดี หรือว่าจะเป็นหอฉันหอระฆังนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ท้ายๆมาก็ถึงปัจจุบันนี้ก็บางวัดก็ผุพังกันไปอย่างมากมาย ก็มีการรื้อนะครับ แล้วก็สร้างใหม่ปฏิสังขรณ์ใหม่ขึ้นมาเป็นปูนเป็นตึกเป็นอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปนะครับมิฉะนั้น พระพุทธศาสนาของเรานี้ที่จะยืนหยัดและยืนยาวอยู่ได้ ก็ต้องพี่น้องสาธุชนคนใจบุญที่นับถือศาสนาพุทธเป็นหลักนะครับ ต้องช่วยกันนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ตามวัด ตามวาตามสถานที่ต่างๆ ก็มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่ทั่วไปนะครับ ตามวัด องค์สมเด็จนี้ก็คือพระพุทธรูปที่เราเห็นนี่แหละนะครับ นั่นก็คือหมายความว่าเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเราคนไทยเราชาวพุทธเราต้องเคารพกราบไหว้นะครับเคารพนอบน้อม กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ มิฉะนั้นสิ่งไหนที่ดีๆแล้วเราทำไว้เวลาที่ยังมีเหลืออยู่สร้างความดีทำบุญทำกุศลกันเยอะๆนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนของชีวิตเลยนะครับการทำความดีเวลาเราลาละสังขารดับสูญไปแล้วละขันธ์ห้าไปแล้ว เราก็จะต้องไม่ไปลำบากนะครับ เราก็จะต้องไม่ไปสู่เวรสู่กรรมใช้เวรใช้กรรมที่ นรกอเวจีนะครับหรือว่าขุมนรก เพราะว่า ของสิ่งนี้มีจริงนะครับยังไงก็ขอให้เชื่อกันไว้บ้างนะครับสร้างบุญทำกุศลแล้วเราจะได้ไปดีนะครับ ไม่ฉะนั้นวันนี้อาจารย์หญิงและผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสพาเพื่อนๆและผู้ชมมาที่วัดดอนสีนนท์นะครับมาร่วมสร้างบุญทำกุศลกันที่นี่เราก็จะอยู่กันที่นี่พักหนึ่งเลยนะครับ ก็ไม่มีเนื้อหาอะไรมากมายสำหรับคลิปนี้แต่ที่แน่ๆรายการบุญเต็มๆเลยนะครับ ยังไงก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับชมกันให้จบคลิปแค่10 นาทีท่านชมแล้วก็ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในชีวิตร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนนะครับ ก็มีแฟนๆรายการนะครับแฟนๆรายการพรหมวิหารสี่ตามมาได้บุญเนี่ยก็เคยติดต่อเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับก็บอกว่าหลังจากที่ได้ชมคลิปของอาจารย์แล้วมีเนื้อหาสาระดีเกี่ยวกับการเผยแผ่ว่าช่วยพระศาสนาเนี่ย ยินดีด้วยแล้วก็เห็นด้วยที่ทำแบบนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติชมกันมานะครับเพราะว่าเราทำด้วยใจนะครับทำด้วยใจจริงๆด้วยใจศรัทธา เพราะว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำครูบาอาจารย์ของเราเนี่ย ท่านได้เคยแนะแนวไว้อยู่เสมอๆว่าให้สร้างความดีให้ทำความดีทำบุญทำกุศลกันให้มากๆนะครับทำแล้วได้ดีกับตัวของเราเอง เราเลยหันมาเกี่ยวกับเรื่องการบุญการกุศลนี้ก็ใช้เวลานานแล้วนานแล้วครับนานแล้วพวกเราอยู่ในสายบุญนี้มาก็โดยประมาณ40กว่าปีนะครับ40กว่าปีแล้วที่อยู่บนสายบุญนะครับ เราก็ทำของเราเรื่อยมานะครับทำมากทำน้อยทำเล็กทำนิดทำหน่อยอะไรก็ทำ เพราะปกติแล้วอาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทนี่ก็จะนำข้าวของไปทำถวายโรงทานออกโรงทานตามวัดอยู่เสมอๆนะครับเช่นงานบุญงานกฐินงานอะไรต่างๆทั้งหมดถ้าเรารู้ถ้าเรามีโอกาสเราก็จะไปทำกันนะครับมิฉะนั้นบุญกุศลทั้งหลายนี้มันก็จะเป็นบุญกันต่อไป วันนี้อาจารย์หญิงก็ขอเผยแผ่วัดดอนศรีนนท์ให้กับพี่น้องสาธุชนคนไทยคนใจบุญนะครับได้ดูทางคลิปนี้ถ้าท่านถูกใจแล้วก็ ยอมเสียเวลาสักไม่กี่วินาทีนะครับบุญกุศลของท่านเองนั่นแหละนะครับช่วยกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์ออกไปแชร์กันเยอะๆจะได้สู่สายตาพี่น้องสาธุชนกันไปทั่วๆนะครับ แล้วก็กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจก็ติดตามเข้าไปที่ช่อง Nasiri Temple นะครับ Nasiri Temple ปกติแล้วชีวิตของพวกเรา เราใช้ชีวิตการเป็นหมอดู เราเรียนโหราศาสตร์มา เราเป็นหมอโหราศาสตร์นะครับ เราก็ใช้วิชาชีพนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับมิฉะนั้นเพื่อนๆและท่านผู้ชมใครที่มีความเดือดร้อนต้องการอยากดูดวงแก้ไขปัญหาชีวิตนะครับ ทุกปัญหามีทางแก้หมดนะครับ มีทางแก้อย่างน้อยๆหนักให้กลายเป็นเบา ท่านใดที่สนใจเดี๋ยวเราจะบอกเบอร์โทรศัพท์สำหรับติดต่อเรานะครับ อ่ะเตรียมตัวนะครับ เราจะบอกเบอร์ให้แล้วนะครับ 080 665 9362 อีกครั้งนะครับ 080 665 9362 อาจารย์หญิง ผมอาจารย์นัทโหราศาสตร์ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเข้ามาอยู่ที่บริเวณภายนอกแล้วนะครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันไป ยังไงก็ช่วยกันติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามชมพวกเราอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็พี่น้องทุกคนพบแต่ความสุขและความเจริญนะครับรุ่งเรืองในชีวิตไม่เจ็บไม่จน ไม่มีคำว่าจนต่อจากนี้ไปจะมีแต่คำว่าเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยร่ำรวยนะครับ อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็ขออวยพรให้สำหรับช่วงนี้เรามาถึงช่วงสุดท้ายเราจะอำลาพาจากกันตรงนี้เลยนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวคลิปหน้าเราพบกันอีก สำหรับคลิปนี้ เราจากกันตรงนี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกัน สวัสดีครับ